ไม่จำเป็นต้องไป outlet เพื่อให้ได้ของแบรนด์ราคาถูกเสมอไป ทุกคนโค้ชจาก 275 อ๋อใบนี้เหลือแค่ 130 เอง คือมันเยอะมากมาเป็นดงเลยอ่ะ ขอเป็นดงแรกก่อนเลยนะคะ Having too small boyfriend. He knows everything.
Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
ทุกคนคะวันนี้เราจะออกไปตอแหลอีกแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะอุ้ยลืมหยิบแว่นกันแดดมาตาเนี่ยไปร้านร้านหนึ่งกับพี่คนไทยที่เขาอยู่ที่นี่เขาพาไปเขาบอกว่าน้องอายร้านนี้คือของดีแล้วก็ราคาถูกแล้วบางอย่างก็เป็นของแบรนด์ไม่จำเป็นต้องไป outlet เพื่อให้ได้ของแบรนด์ราคาถูกเสมอไป อย่างบางแบรนด์ที่มันขายในไทยอะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์นี้มันเก๋เมืองนอกมันเป็นแบรนด์ทั่วๆไปทั่วไปคือแบบคุณภาพดีประมาณนึงถ้าซื้อในช็อปก็แพงประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้แบบเวอร์เหมือนเราซื้อในไทยอะไรขนาดนั้น แล้วเมื่อวานในตาไปร้าน Ross ซึ่งแต่ก็ไปคุยเจอแบบ Calvin Klein Juicy Couture อะไรแบบนี้ในราคาเบามากแต่ก็เลยทำการ research ต่อนะคะ
ว่าอีร้านแบบเนี้ยมันคืออะไรยังไงเอามาจากไหนแล้วมันมีร้านอะไรอีกก็ไปเจอมาว่า
แล้วแต่ก็ไปเจอมันมีอีกร้านหนึ่งชื่อร้านว่า TJ อะไรวะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวก็รู้อะเดี๋ยวกดเข้ามาดูในวิดีโอก็รู้แหละมันชื่อ TJ อะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้ววันนี้ก็เลยจะไปกันกับคุณแฟนนะคะ ไปดูว่าจะมีของอะไรเลิศๆให้เราได้คุยได้แบบได้ดูราคาดีๆอีกหรือเปล่า เริ่มเลย ทุกคนมาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ นี่มันเป็นเหมือนแบบเป็นห้างอะไม่เคยมาเหมือนกันนะครั้งแรกเลย เดี๋ยวไปดูว่าจะปังหรือว่าจะผิดหวัง ทุกคนใหญ่โตมาก งงอะยังไงต่อดีเรา ทุกคนกระเป๋าเดินทางเยอะแยะเลย You can go ahead. นี่อันนี้เป็นแบรนด์เนมนะ อันนี้โค้ชนะ รู้สึกว่าโต๊ะนี้ทั้งโต๊ะจะเหลือแค่ 149.99 ทุกคนนี่โค้ชจาก 275 อ๋อใบนี้เหลือแค่ 130 เอง แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ Michael Kors Michael Kors จะแบบเป็นแบรนด์แบบประมาณโค้ชอะนี่ทุกคนเหลือแค่ 130 เอง แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีแบบรุ่นใหม่ๆ อะไรเงี้ย หรือว่ามีแบบหลายใบให้เลือก นี่ก็โค้ชอุ้ยอันนี้สวยมากคนอันนี้เหลือ 150 จาก 295 เหลือ 150 ถูกมาก นี่ทุกคนมี Kate Spade ด้วยนะคะ 119.99 เออเออเออสวยนะเนี่ย อันนี้ก็ Kate Spade เหมือนกันรุ่นเดียวกันแต่คนละสี อุ้ยอันนี้สวยมาก ทุกคน 119 เอง ถูกกว่า outlet อะพวกเครื่องประก็มีนะทุกคน แต่นี่แบบยังไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้นอกตู้ก็อาจจะไม่แพงเท่าอีพวกในตู้พวกในตู้น่าจะแพงกว่า แต่นี้คือดูดีนะมาเป็นกล่องเป็นอะไรเลย ตามไม่ค่อยรู้จักแบรนด์นะ แต่ว่ามันดูแบบ มันดูไม่โง่นะทุกคน แต่ราคามันเบานะ นี่อย่างอันเนี้ย แบรนด์เนี้ย made in Italy นะเนี่ย นี่อันนี้สวยมากทุกคน ระยิบระยับแบบสุด เต็มเลย พวกของ beauty มีเยอะมากนะทุกคนมีตั้งแต่แบบแบรนด์พวกนี้จะเป็นแบรนด์แบบทั่วๆไป ถ้าเทียบแบบบ้านเราก็เหมือนแบรนด์สำเพ็งเละๆเทะๆอะไรเงี้ยแต่ก็แบรนด์ดีๆก็มีเนี่ยอย่างอันเนี้ย Beauty Blender รองพื้นอะเนี่ยขายแค่ 7.99 นี่อีก Clinique นะคะ ใส่กล่องไว้เลยเว้ยห้ามขโมยนะคะ อันนี้ขายแค่ 10.99 เองทุกคน 10 เหรียญมันถูกมาก เนี่ยวางกันเต็ม นี่อีก Morphe ก็มาทุกคน Morphe วางเป็นตับเลย 19.99 ค่ะทุกคน ปังมาก นี่หมวด skincare นะคะ แต่ต้องดูดีๆ เพราะฝรั่งอะชอบแกะเนี่ยเป็นกันทุกประเทศเลยชอบแกะแล้วชอบแบบวางเละๆเทะๆแต่อันไหนที่มันแพงมากเขาจะใส่กล่องไว้แบบนี้ทุกคน Estee Lauder ค่ะ เวลาซื้อเราดูราคาว่าแบบเออมันถูกมันโอเคนี่ 49.99 เนี่ย แล้วก็ดูพวก วันหมดอายุนะว่ามันโอเคไหมอะไรเงี้ย อันนี้น่าลองมากแผ่นแปะสิวมีหนามเหมือนที่ไทยเลยเนาะที่ไทยมีแบรนด์หนึ่งไอตาเคยใช้ใช้ดี อันนี้ก็แผ่นแปะสิวมีหนามเหมือนกันเดี๋ยวจะเอาไปลองนะคะ ราคาเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้ อุ้ย7.99 เอง ปังปังปังน้ำหอมนะคะ แต่ตาอาจจะไม่ได้ตำน้ำหอมวันนี้เนาะนี่ Nicki Minaj อะไรก็ว่าไปนะคะ Victoria's Secret อะไรอย่างงี้ก็มี Pink Friday ของแม่เราอาลีก็มา แต่ส่วนมากจะเป็นแบบรุ่นเก่าๆ ถ้าใครไม่ได้ซีว่าแบบเราจะต้องใช้รุ่นใหม่ตลอดเราก็มาตำที่นี่เนี่ย Thank you next ก็มี และโซนนี้เป็นเหตุผลที่ตามมาในวันนี้ เพราะว่าครีมนวดผมทรีทเมนต์หมด เราจะมาดูกันที่นี่นะคะ แต่คือมีแต่ไซส์ใหญ่เบิ่มมาก คือจะใส่กระเป๋าไปยังไงไม่ มันจะไม่ไปแตกในกระเป๋าเราเหรอเนี่ยฮะ แล้วแบบมีแบบเป็นแบรนด์พวกที่ใช้ตามซาลอนอะไรอย่างงี้ด้วยนะ อันนี้น่าใช้จัง Coconut Oil Hair Mask คือตาชอบอะไรที่เป็น coconut มาก อุ้ย 5.99 เองเอาไปเหอะ ลองใช้ขำๆ แบรนด์ก็ดูแบบดูดีด้วยเหอะ ได้สองอย่างแหละ มาร์คผมกับแผ่นแปะสิว ทุกคน section นี้คือ Joico อะไรเนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่แบบใช้ในซาลอนอะ มันน่าโดนมากเลยอะทุกคนที่เนี่ยมันมีแบรนด์เยอะมาก ไม่ว่าจะถูกจะแพงมันแบบมันน่าใช้นะเนี่ย Neutrogena Retinol ช่วงนี้ฝรั่งเขาฮิต Retinol กันมาก ไอตาแบบจะเสพแบบ วิดีโอฝรั่งเยอะมาก พวก แพทย์ผิวหนังจะเอามาว่า Retinol เนี่ยคือแบบตัวปังอุ้ยนี่ ทุกคนน้ำตบใส่เครื่องของ Estee ค่ะ 19.99 โหมันปังมากเลยอะอย่างนี้จะเป็นเซตนะคะ น่าใช้มากทุกคน โซนนี้นะคะ เป็นโซนชั้นในทุกคน อยากจะบอกว่า Calvin Klein งงปะล่ะ ราคาเต็มประมาณ 33 เดี๋ยวมาดูกันว่า TJ Maxx เขาให้เราที่อยู่ที่เท่าไหร่ 15แล้วได้ไป3ตัวแบบมันคุ้มมากเนี่ยแล้วดูมีแต่แบรนด์ โอ้โหมีแต่ Calvin Klein ของดีๆทั้งนั้นน่ะเนี่ยมาเป็นตับเลยของใหม่ๆสวยๆอุ้ยนี้อันนี้สีสวย ไซส์อะไรเนี่ย อันนี้ไซส์ S โอ้ยอันนี้ตาใส่ได้ ดูดีมันมีแต่แบบดีๆอ่ะจะซื้อไปอีกดีปะวะนี่เวลาเราจะแบบใส่ กางเกงโยคะออกกำลังกายให้ใช้กางเกงในแบบนี้นะคะมันจะไม่กุ้นขอบมันจะบางๆ เก๋อะอยากเป็นเจนนี่อะอยากเป็นเจนนี่แบล็คพิงก์ก็ต้องใส่ Calvin Klein ปะคะสวยนะเนี่ยไซส์ L ไม่ได้วะ โซนนี้จะเป็นชุดนอนนะคะพวกชุดคลุมชุดนอนนี่เสื้อยืด Juicy Couture ไปเลยงงไปเลยคือเป็นผ้าแบบนิ่มๆใส่สบายอยู่บ้านพวกแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นแบรนด์ที่นี่ตามไม่รู้จักนะมันดูดีมากเลยอะ Tan Skin อะไรเนี่ยตาเห็นชุดชั้นในก็ดูสวยเนี่ยดูดีแล้วผ้านิ่มมากผ้าใส่สบายมากแต่ว่าจะซื้อไปสักชุดเนาะเพราะว่าวันไหนที่แบบอยู่บ้านแล้วไม่ได้ออกไปไหนแต่ชอบใส่ชุดแบบ เน่าๆอย่างเงี้ย ผ้านิ่มมากน่ารักอันนี้มันเป็นเซตด้วยนะทุกคนนี่ เนี่ยมันมีกางเกงอย่างนี้ด้วยโซนนี้จะเป็นรองเท้านะคะรองเท้าผู้หญิงมีตั้งแต่บูทเป็นจริงเป็นจังไปจนถึงโซนนี้ก็จะเป็นแบบ sneaker บ้างรองเท้าทั่วๆไปบ้างอะไรเงี้ยแล้วทุกคนดู Steve Madden Steve Madden เป็นแบรนด์ที่แบบทำรองเท้าค่อนข้างแพงนะขาย 39.99 จากราคาเต็ม 67 ปังมากใส่เนี้ยแต่น่าจะใส่ได้เนี่ยสวยมากทุกคนโซนเสื้อผ้านะคะเยอะมากใหญ่มากเราต้องมีเวลามาคุยทุกคนมีทั้งแบรนด์ทั่วๆไปแล้วก็แบรนด์เนมนะคะเดี๋ยวเราจะลองคุยกันดูหน่อยเอ้ยคือมันเยอะมากมาเป็นดงเลยอ่ะขอเป็นดงแรกก่อนเลยนะคะ เดรส น่ารักนะเนี่ย อันนี้น่ารักมาก เฮ้ยชุดยาว ระบายระแบ้อะไรก็ว่าไป Calvin Klein อีกแล้วดิฉันก็จับได้มาแต่แบบราคาเต็ม 84 ขาย 4999 อ่ะจัดไปแม่ก็ขายครึ่งราคาไปเลยปะล่ะ ต้องเอาแหละกำไรเนี่ยทำให้เรารู้เลยนะว่าแบรนด์ที่เราเห็นขายตามห้างแพงๆอ่ะกำไรมันสูงมากพวกนี้เป็นเดรสสั้นนะคะออกงานเอยไปเที่ยวเอยอันนี้สวยจังเลยสีดำ 19.99 เอง จาก 28 เธอต้องมาคุยบอกเลยใครมาเที่ยวมาอะไรอ่ะพวกเธอต้องมาบอกเลย TJ Maxx มันปังกว่า Outlet อีกบอกเลย Outlet ก็ปังจริงๆแล้วอะ <laughs> ปังทั้งสองอย่างนะไปได้ไปได้สำหรับฉันอะไรที่ไม่ปังรู้ไหมของแพงเอ้า เมามอยพูดไปเรื่อยอุ้ยนี่สวยมากเนี่ยโจใส่ทำงาน พูดดีพูดดี ดูราคา 299 จาก 50 เอออีดอกลด 40%ไปเลย เจอของลดเดี๋ยวไปตามผัวก่อน Baby, come, come, come over there. They have a lot of good stuff. They have a lot of workout stuff and I think you don't have that much. Maybe you can take a look. อีดอกบังคับให้ผัวดูของเฉยเลย he ก็ไม่ได้อยากจะมาซื้ออะไรแล้วแต่ he ต้องขับรถมาพาเรามา เพราะเรามันอยากมา โซนนี้จะเป็นชุดออกกำลังกายทุกคน มันเป็นอะไรที่love มากนะดูสิ ดูสิ มันเลิศนะ อันนี้เป็นของผู้ชาย เดี๋ยวให้แฟนมาดู เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยดีนะ แฟนชอบใส่เนื้อผ้าอะไรเงี้ย อันนี้ของชะนีแน่เลยตัวมันสั้นๆ นี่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  น่ารักน่ารักนี่ เป็น feel แบบเหมือนเวลาใส่กับชุดตีเทนนิสอะ นี่sport bra ของ New Balance สวยนะเขาทำทรงสวยดีอะไลก้านี่สวยอะทำสีแบบละมุนละมุน หมวกจ้าของ Adidas นะคะ แล้วก็มีแบรนด์อื่นๆด้วย น่ารักเธอ ไปถามแฟนดีกว่า Baby น่ารักไหม Adidas นะ So cute เลยอะ But I think it's gonna be kind of difficult to match with the other outfit. But it's not that pink, it's kind of soft pink. And it's really good price. You know how much is it?
$13.
You saw it. God damn it. Having too smart boyfriend. He knows everything. เธอ ฉันเจอเซตนี้มันน่ารักมาก มันเป็นแบบ มันไม่ใช่sport bra แต่มันจะเป็นดูแบบ sporty หน่อยๆ มาพร้อมกับกางเกงขาสั้น แค่ 14.99 ฉันจะต้องทุบแล้ว มันน่ารักมาก แล้วเราก็ใส่กับเสื้อยืดสีขาวแบบ oversize หน่อย อะไรเงี้ย เดี๋ยวตอนนี้เราจะมุ่งไปที่ Halloween Decoration Section นะคะ จะแวะไปดูหน่อยไม่ได้ซื้อเลยหรอก แค่จะแวะมาดูว่ามันน่ารักมากทุกคน หมอนองหมอนอิงน่ารักมาก มีแบบสไตล์สีส้มๆ pumpkin อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยพรมเพิ่มคือมาหมดนึกว่าเดินอยู่โฮมโปร นี่อันนี้ก็น่ารัก ดูหมอนอันนี้จิ Pumpkin นะ คือมันไม่ใช่แค่วันฮาโลวีน แต่คือมันเป็นฤดูแบบฤดูใบไม้ร่วง เขาจะตกแต่งกันสไตล์นี้ ให้มันแบบ cozy cozy อันนี้ของแบรนด์นะเนี่ย ของ DKNY นะเนี่ยหมอนอิงเนี่ย โซนนี้จะเป็นดอกไม้ตกแต่งนะคะเขาไปตกแต่งหน้าบ้านในบ้านอะไรอย่างนี้ สวยมาก มันไม่มีฤดูนี้ที่บ้านเรา แต่เมืองนอกจะมีใบไม้ร่วงใบไม้ผลิอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนนี่section เทียน คือคนไทยอาจจะไม่ได้อินเรื่องเทียนมากแต่ฝรั่งอ่ะอินมาก มันเป็นการตกแต่งให้บ้านดู cozy แล้วมันก็ทำให้บ้านหอมคือ ไม่ต้องจุดเทียนนะแค่เอาเทียนไปวางมันก็หอมแล้ว แบบบ้านฝรั่งจะมีเทียน มีโคมไฟ มีแบบประดับของจุกจิกจุกจิกอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าบ้านไทยตอนนี้อินหรือยัง ถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์ก็จะเป็นกลิ่นสไตล์แบบ tropical fruit หรือว่ากลิ่นสไตล์แบบ fresh ocean สดใส มันเป็นอะไรที่แบบ หัวก็ฟูเนาะ เป็นเทศกาลของแต่ละปีคนเขาก็จะตกแต่งบ้านหรือว่าทำกลิ่นบ้านให้มันเข้ากับเทศกาลอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน นี่น่ารักมาก เวลามีเทศกาลไหนก็จะของตกแต่งขายเต็มไปหมด พอหลังจากฮาโลวีนเนี่ยก็จะเริ่มมีของตกแต่งพวกคริสต์มาสมาแล้วนะ ตอนนี้จะเป็นฮาโลวีนซะเยอะ คือการมาเดินที่เนี่ยนะคนมันไม่ใช่แค่มาดูของว่าของอะไรลดเยอะ หรือว่าแบบมีของอะไรบ้าง แต่ว่าแต่ชอบตรงที่มันได้เห็นถึงไลฟ์สไตล์ของคนที่นี่ คนที่นี่เขาจะอินช่วงเทศกาลมาก แล้วก็อย่างบางคนที่อาจจะไม่ได้แบบร่ำรวยเป็นเศรษฐีอ่ะเขาก็ใช้ของแบบทั่ว ๆ ไป มาดูตามร้านพวกเนี้ยคนก็เยอะมากนะ แบบเขาก็จะมานั่งเฟ้นของว่าแบบได้ของแบรนด์ไหนราคาดีราคาดังอะไรเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งที่ตาแบบรับรู้ได้ก็คือ การซื้อของมีแบรนด์ของที่เนี่ย มันเป็นอะไรที่มันแบบ affordable คนทำงานอะไรก็ตามก็สามารถซื้อของมีแบรนด์ได้ ถ้าอยู่เมืองไทยก็คือทำงานจนตายก็ซื้อแบรนด์เนมไม่ได้ โซนนี้เป็นน้ำหอมคุณผู้ชายนะคะ เดี๋ยวแวะดูหน่อยดีกว่า เพราะว่าน้ำหอมแฟนหมดพอดีแล้วคุณแฟนก็แบบซื้ออะไรเองไม่เป็นเวอร์ฉันก็เหมือนเป็นแม่คนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราต้องดมประเด็นว่าไอตาต้องซื้อให้เพราะว่าไอตาจะชอบเลือกเป็นกลิ่นที่ไอตาชอบนะ ถ้าเกิดกลิ่นที่ไอตาไม่ชอบเนี้ยเขาฉีดเราก็จะแบบเหม็น เจอสองอันที่รู้สึกว่าถูกจริตมากกลิ่นดีมาก อันนี้นะคะ ของแบรนด์อะไรก็ไม่รู้อะ Intuition ไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์หรือว่าเป็นกลิ่นด้วยซ้ำราคาแค่ 12.99 กลิ่นจะมีความแบบ cool ๆเย็นๆ แต่ไม่เย็นมาก ความแบบเป็นผู้ชายชิลๆแต่มีความเท่ในตัว แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งเป็นกลิ่นที่ก็ชอบเหมือนกัน ตัวนี้นะคะ ไม่รู้จักแต่ว่าราคา 12.99 เหมือนกัน กลิ่นจะคล้ายๆน้ำหอมคลินิกสีส้มอะซึ่งอันนั้นน้ำหอมคลินิกสีส้มเป็นน้ำหอมที่แฟนในตาใช้อยู่ กลิ่นนี้มีความคล้ายแต่ว่าถูกกว่า ซื้อให้แฟนไม่ต้องซื้ออะไรแพงมากหรอกแค่เราซื้อให้เขาก็ดีใจแล้ว เอ๊ะ เขาดีใจปะวะ
I'm gonna smell like it.
Okay, you wanna try? And then maybe we wait a little bit. Nice. It's fresh citrus, just like you.
I'm a citrus.
<laughs> Yes, you are. <laughs> ทุกคนอันนี้เป็นทางเดินที่เราจะเดินเข้าไปจ่ายเงินเข้าไปแคชเชียร์ตรงโน้นนะคะ นี่คือแคชเชียร์มึงแล้วของน่ารักเยอะชิบหาย <laughs> ดูแฟนรู้เลยว่าเราชอบของน่ารักเยอะชิบหายกูจะอดใจยังไงอะเล็บเล็บก็คือน่ารักมาก ได้แล้วทุกคน ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะซื้อ I didn't think that I would buy this much, but everything looks so good though, and this is your drink, baby.
Yep, thanks.
Let's go back home and see what I bought. อยากลองอันนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็น sparkling water ซึ่งเป็นรส lime แล้วก็ watermelon ก็คืองงเหมือนกันว่า แล้วมันจะต่างกับน้ำอัดลมยังไงวะ หอมดีหอมแตงโม อันนี้คือเป็นน้ำเปล่าที่ซ่าเหมือนแบบน้ำโซดาสิงห์แต่ว่ามีกลิ่นแตงโมกลิ่น lime แต่ว่าไม่มีรสเป็นน้ำเปล่าแต่งกลิ่นนั่นเอง So it doesn't taste like watermelon, but it's just the scent. I think it's nice. I mean, maybe good for people who want to drink something that seems to be sweet but don't want to drink sugar.
Yep.
มาและมาอัปเดตกันว่าโดนอะไรมาบ้าง จริงไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อเยอะขนาดนี้นะ ชิ้นแรกก็เป็นแผ่นแปะจิ๋วแผ่นแปะจิ๋วตัวนี้ได้มาในราคา 7.99 ค่ะ แล้วก็ต่อมาได้เสื้อชั้นในตัวนี้มันเป็นของแบรนด์ Lucky Brand นะคะ 2 ตัวสีฟ้ากับสีน้ำตาล 2 ตัว 6 ดอลลาร์เองนะ กระโปรงม้าลายน่ารักมากๆเลย น้องกระโปรงเป็นลายม้าลายนะคะไซส์ S ได้มาในราคา 12.99 ค่ะ ต่อมาได้เคสมือถือ นี่น่ารักมาก จริงๆ อยากได้เคสมือถือมาดูดูมานานแล้ว ก็คือมีคนแกะให้เราเรียบร้อยอำนวยความสะดวกแกะให้เราเรียบร้อย คือซื้อของตามซูเปอร์ตามห้างเมืองนอกนะ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปดูดีๆ เพราะคนที่นี่ชอบแกะ คือกฎหมายเขาจะค่อนข้างเอื้อกับลูกค้า บางอันแกะได้จริง แต่อย่างเงี้ยอยู่ในกล่องอ่ะ บางคนก็แกะออกมาลองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรหรอก แล้วก็ราคา 7.99 จ้า ตัวนี้ Coconut Oil Hair Mask นะคะ ของยี่ห้อ Oileology พูดอะไรไม่รู้มั่วไปหมดนี้ น่าใช้มากนะคะ กระปุกไม่ได้ใหญ่มาก ตั้งใจซื้อกระปุกไม่ใหญ่มาก เพราะว่าเดี๋ยวไอตาจะต้องบินไปอีกเมืองอื่นต่อนะคะ ได้มาในราคา 5.99 ค่ะ แล้วก็ได้นี่เป็นชุดเซ็ตตัวนี้เนาะที่ตาโชว์ให้ดูเป็นแบบเป็นเสื้อนะคะ แล้วก็กางเกงขาสั้น อันนี้ตาได้มาเซตนี้ในราคา 14.99 ค่ะ แล้วก็ได้น้ำหอมมาให้คุณแฟนนะคะ นี่เลย หอมมากตัวนี้ราคา 12.99 เองจ้า ประมาณแบบ 500-600 เนาะก็หอมมากๆ เขาเขียนว่าเป็น smoke vetiver บวกกับ cedar บวกกับ spice ginger แต่มันหอมมาก กลิ่นสไตล์จะชอบมาเป็นกลิ่นแบบยูนิเซ็กหน่อย เอาให้แฟนใช้ มันก็จะมีความแบบ cool ๆนิดนึง แต่ก็มีติ่งหวานๆ แต่ว่าไม่ได้หวานมาก ก็เท่านี้แหละที่ซื้อไอตาซื้อไม่เยอะนะคะ เพราะว่าไม่ได้อย่างที่บอกไม่ได้มีความจำเป็นจะซื้ออะไรเลย แต่บังเอิญไปเห็นอะไรมันน่ารักก็ซื้อนิดหน่อยเนาะแล้วก็ ให้เพื่อนๆดูนะว่ามันมีของแบบหลากหลายระดับมากทั้งแบบแบรนด์ทั่วๆไปแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยก็มีหรือแม้กระทั่งแบรนด์แบบที่มันอาจจะเป็นแบรนด์แบบดีๆ แต่ตาไม่รู้จักเป็นแบรนด์ของที่นี่ตาไม่รู้จักอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามถ่ายมาให้เพื่อนๆดูอาจจะไม่ได้ถ่ายแบบทุกๆ section ทั้งหมดนะคะ แต่ก็พยายามถ่ายมาที่รู้สึกว่ามันแบบน่าสนใจ ไอตาเที่ยวมาหลายเดือนแล้วประมาณเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ 4 แล้วนะไอตาไม่ได้แบบมีเงินแบบช็อปอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ก็เลือกซื้อเลือกใช้เวลาซื้อของไอตาก็เข้าร้านแบบนี้นะคะ ร้านปกติธรรมดาแต่ก็เปรียบเทียบราคาว่ามันคุ้มค่าไหมอะไรยังไง ถ้ามันเป็นแบรนด์เนมแบบดีไซเนอร์แบรนด์ไอตาไม่ได้ซื้อขนาดนั้น เพราะว่าไอตาไม่ได้มีตังค์ถ้าวันใดวันหนึ่งไอตารวยมีเงินไอตาก็อยากซื้อบ้างเหมือนกัน แต่ตอนนี้ไอตาก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่ไอตาจะแบบซื้อแบบของเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอะไรขนาดนั้นไอตาก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูเนาะแล้วไอตารู้สึกว่าคนที่อยู่ที่นี่เท่าที่ไอตารู้จักแบบเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่เนี่ยหลาย ๆ คนเขาก็พูดว่าการอยู่ต่างประเทศอะบางทีอาจจะเวลาคนที่อยู่ไทยเนี่ยมองว่าคนที่มาทำงานหรือมาอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยใช้แบบของมีแบรนด์ของมีแบบเป็นแบรนด์เนมอะไรเงี้ยมันดูเหมือนแบบเขารวยเขามีเงินแต่จริง ๆ แล้วว่าการอยู่ต่างประเทศอะพวกแบรนด์อย่างเงี้ย Adidas Nike มันเป็นแบรนด์ที่มันแบบซื้อได้ทั่วไป ยิ่งถ้าซื้อตามร้านพวกนี้มันก็จะยิ่งราคาถูกมาก ที่ใจจะบอกก็คือไม่ว่าคนที่อยู่ที่เนี่ยจะรวยมากหรือว่าจะเป็นคนแบบทำงานทั่วๆไป มันก็สามารถเข้าถึงของคุณภาพดีได้ ไม่เหมือนที่ไทยคือการที่เราอยากได้ของแบรนด์ดีๆสักชิ้นหนึ่งมันแบบเป็นอะไรที่ยากมาก เพราะว่าค่าครองชีพมันก็ต่ำภาษีมูลค่าเพิ่มมันก็สูงมาก พอเห็นไอตาก็เลยอยากจะถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูว่าเออคนที่นี่เขาแบบใช้ชีวิตแบบนี้นะ คืออย่างสาขานี้ที่ไอตาไปถือว่าของเยอะนะคะแล้วก็แบบจัดวางเรียงสวย บางร้านนี่คือเละเทะหล่นตามพื้นอะไรอย่างนี้เลยนะ คือเรียกว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างราคาเบาราคาประหยัดเลยนะคะ ก็เอามาเมาให้กันฟังนะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์วิดีโอให้หน่อยนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นวิดีโออะไรคอนเทนต์อะไรก็จะทำมาฝากกันนะ อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ แต่ถ้าแบบพาช็อปหน่อยค่ะ แบบดีไซเนอร์แบรนด์แบรนด์เนมอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นไม่มีเงิน ก็วันนี้ไปละ บ๊ายบาย ช่วงตอนนี้จนเริ่มเย็นแล้วประมาณ6โมงแล้วแดดมันก็กำลังสวยเลย
If you wanna be loved, just be yourself.
ทุกคนรู้ไหมว่านอกจาก YouTube Facebook ไอตามีช่องทางอื่นด้วยนะ ไอตามี Instagram ด้วย มี TikTok ด้วย มี Twitter ด้วยสามารถไปกด Follow กันได้นะคะ แต่ละช่องทางไอตาก็ลงคอนเทนต์ไม่เหมือนกันนะ อยากให้ติดตามกันเยอะๆนะคะ เข้าไปดูรูปสวยๆใน IG ไปดูวิดีโอตลกๆใน TikTok กันได้นะคะ แล้วก็ไปดูไอตาบ่นเรื่องการเมืองใน Twitter กันได้นะคะ Bye.